ต้นคูณ เอ้ย ดอกคูณ สวยมากเลย อุ้ย โอ้ย ตกใจ กิ้งก่า ติดดินเลย บรรยากาศ วันนี้ทำหลายอย่าง ถากหญ้า ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ นี่ปลูกกล้วยด้วย มะละกอ ดูจุลินทรีย์ อันนู้นทำก่อน ไม่แดง นี่ทำทีหลัง อันนี้ทำล่าสุดนี่กำลังเป็นนี่ บรรยากาศ <coughs> โอ้ยดู ไปดูตาลกัน ฝั่งนี่นะ ที่เจ้าของนี่ ตาลตั้งแต่นานเนาะ หลายปีแล้ว ไม่น่าจะมีลูกนะปีนี้ นิดเดียวเอง นี่ มาดูที่ติดกันนี่ ตาล เป็นลูกกำลัง อ่า ยังไม่แก่น่ะ ยังไม่นี่น่ะ คือยังใช้ไม่ได้ ยังกินไม่ได้เนาะ ปลูกของไว้ ต้นลำไย มีแดด แต่ก็มีลมเนาะก็พอ นี่ ปลูกหัวหวานเนี่ย มะละกอ มันอ่อนเนาะมันหักเลยอันนี้ดามไว้นี่ ติดอยู่ติดอยู่ ดู งามงาม ออกใหม่เนาะ กี่หนอนี่ หนึ่งสองสามสี่ สี่หนอ นี่ก็สี่โอ้นี่ห้าหนอ เนี่ย สะออน เพราะว่าไม่เคยได้ปลูกกล้วยสักทีนี่ครั้งแรก ในชีวิตเลย กลับมาอยู่บ้าน ได้กินแล้วเนี่ยบีนี่ ขนุนก็ได้กินแน่นอน กำลังงาม มะละกอเขาติดหมดล่ะ อยู่สวน คนเดียว มะเขือพวง บ้านอยู่บ้านเรียกมะเขือพวงเนาะ ชะอมนี่ไม่ดีดอกเด้อ ต้องเอาแบบที่ไม่มีหนามอันนี้หนามเต็มเลย หนาม เยอะ มีลมพอได้เย็นอยู่เนาะ มะละกอ อันนี้ปลูกไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วนี่ ติดแล้ว ติดแล้ว นี่ก็ติดแล้ว บางคนก็คิดว่าโอ้ย ถ่ายแต่ในสวน ก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนเนาะ อยู่บ้านเนาะ ตั้งใจว่ากลับมาอยู่บ้านทำสวน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะ ดึกงก อันนี้ก็ถ่ายไว้ดู ว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างอะไรบ้างเนาะ เวลามัน ได้ผลมันมันแล้วก็อะไรแล้วเนาะ เราก็ถ่ายไว้เนาะ